3วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงมีบุญบารมีทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง มีคนคอยช่วยเหลือ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงคนที่เกิดใน3วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาเนี่ยมีบุญบารมี มีคนคอยช่วยเหลือนะครับ พร้อมคาถาเสริมดวงชะตาให้ดีนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากเสริมดวงชะตานะครับ ด้วยวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากคนเกิดวันแรกนะครับ คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงของคุณเนี่ยมีบุญวาสนาที่จะได้เป็นผู้นำคนนะครับ มีอำนาจในการสั่งการนะครับ เป็นที่รักเป็นที่เมตตาของลูกน้องบริวารนะครับ และผู้ที่มีบุญคุณนะครับ และที่สำคัญนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยผลักดัน จะคอยส่งเสริม จะคอยสนับสนุน แล้วก็คอยค้ำชูผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ใครที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยขอให้คุณเนี่ยมันประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างสุจริตด้วยความสามารถนะครับ คุณจะสามารถเติบโตในอาชีพคุณได้อย่างสง่างามอย่างแน่นอนนะครับ วันเกิดที่2นะครับคือคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ย สายบูสู้ไม่ถอยนะครับ นักรบขุนพลทหารนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชีวิตเนี้ยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนอยู่ตลอดนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะ เป็นดวงที่มีบุญบารมีนะครับ แต่ว่าก็ต้องลุยต้องเหนื่อยนะครับ บางทีเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆนะมักจะมีเรื่องเข้ามาเสมอ คุณลองสังเกตตัวคุณเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยู่เฉยคุณหาอะไรทำตลอดนะโหชีวิตคุณจะดีมากๆ ชีวิตคุณจะมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยพื้นดวงชะตาเนี่ยต้องขยันหมั่นเพียรนะครับ ต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยทำด้วยตัวเองดีกว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ พอไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นทีไรนะครับ หลังจากเขาช่วยเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหค่าเรียกร้องค่าตอบแทนสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดในวันอังคารนะครับ จะทำการสิ่งใดให้เน้นทำด้วยตัวเองเป็นหลักจะดีนะครับ วันเกิดที่3ครับคือคนเกิดวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะดีมากๆนะครับ มีคนคอยชี้แนะ มีคนคอยชี้นำนะครับ บุญบารมีเก่าเนี่ยช่วยหนุนนำให้เห็นเด่นเป็นสง่านะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีเสน่ห์กับผู้ที่พบเห็นนะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะหน้าตาดีหรือหน้าตาธรรมดาก็ตามนะครับ แต่คนเกิดวันศุกร์เนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวมากนะครับ แต่คุณจะใช้ไปในทิศทางไหน อันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ แล้วก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติตนของคุณนะครับ ถ้าคุณพยายามพูดดีทำดีกับคนอื่นนะครับ ยังไงคนก็รักคนก็เมตตาคุณอยู่แล้วนะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยดวงเป็นคนที่มีบุญมีวาสนามีบารมีนะครับ ก็พยายาม ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับ แล้วคุณจะดีเองนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์สำหรับพระคาถาที่ ใช้เสริมดวงชะตานะครับ ให้เป็นคนที่มีบุญบารมีทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามากมายเนี่ยผมแนะนำ2คาถานะครับคาถาแรกนะครับ ให้ตั้งนะโม3จบและสวดสัมมาอะระหังนะครับคาถานี้นะครับเป็นคาถาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ สวดเยอะๆนะครับ บางทีเนี่ยสวดในใจก็ได้นะ สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วลองสังเกตชีวิตคุณดูนะครับ หลังจากนี้นะครับชีวิตจะมีปาฏิหาริย์มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับคาถาที่2นะครับให้ตั้งนะโม3จบเหมือนกัน สวด5คำนะโมพุทธายะนะครับ เป็นคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ ใครสวด2คาถานี้นะครับ ชีวิตดีชีวิตรุ่งชีวิตพุ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับวัตถุมงคลนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแปะลงสีนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ ใครอยากบูชานะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่ กำลังสนใจคอร์สเรียนนะครับ หารายได้เสริมจากออนไลน์ ตอนนี้ผมมี 3 คอร์สนะครับ สร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า การทำ Facebook การทำ YouTube ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ